ครับ สวัสดีครับ ช่องเกษตรอีหลีนะครับ วันนี้เรามานำเสนอความรู้เกี่ยวกับเกษตรกรให้กับท่านผู้ชมอีกแล้วนะครับ วันนี้เราอยากให้มา เกษตรกรที่เป็นชาวนานะครับ ได้ดูว่า ปัญหาของการทำนาก็มีหลายอย่างนะครับ ไม่ใช่ว่าแค่ ศัตรูพืชหลายๆชนิดนะครับ ศัตรูพืชบางชนิดเขาก็ไม่ได้อยู่ใน ทุ่งนาครับ แต่เขาก็สามารถสร้างปัญหาให้กับ ทางชาวนาได้ ถ้าเขามีจำนวนมาก ไปนะครับ มันก็คือ จิโป่มนะครับ อ่าจิโป่มทางภาคอีสานเรียกจิโป่มนะครับ อ่าเรามาดูว่ามัน สร้างปัญหาไงนะครับจิโป่มนะครับ อ่าจิโป่มเนี่ยเป็นตัวชี้วัดของการ อ่า ไม่ใช้ยาสารเคมีนะครับ บางท่านนะครับใช้อ่า ยาฆ่าหญ้านะครับ ฉีดตามคะนานะครับ เพื่ออ่าสะดวกสบายเพราะท่านอาจจะไม่ไม่มีเวลานะครับ อ่าหลายท่านอาจจะไม่มีเวลานาเยอะหรืออาจจะมี กิจการทำอย่างอื่นบ้างทางภาคอีสานหลายๆท่านอาจจะ ใช้ หญ้าฉีดตามคะนานะครับ ซึ่งก็จะมี ผลที่ตามมาก็คือนะครับ เมื่อพวกเรานะครับ เดินตามคะนาอย่างนี้ครับ ถ้าคนที่ไม่ใส่บูทนะครับ รองเท้าบูทนะครับ อาจจะมีแผลอาจจะ พวกน้ำยาตรงนั้นซึมเข้าไปในแผลได้ก่อให้เกิดอันตรายนะครับ ฝาก ชาวนาทุกท่านนะครับ ก็ควรระวัง นะครับ แนะนำนะครับให้ ใช้เครื่องตัดหญ้านะครับ เครื่องตัดหญ้าตัดวันละนิดละหน่อยครับ ไม่ต้องรีบก็ได้นะครับ มันจะปลอดภัยกับเรา แต่นี่ครับ เมื่อเรา ตัดหญ้าเสร็จนะครับ สิ่งที่เราเห็นก็คือ จิโป่มครับ นี่คือลูกของเขานะครับ มันสร้างปัญหายังไง ก็คือนะครับ เวลาถ้าถ้ามันมากขึ้นมันก็จะเริ่มเจาะรูนะครับ ให้ดูใกล้ๆเลย ครับเขาก็จะเริ่มเจาะรูเป็นรูนะครับนี่ ถ้าเขาตัวใหญ่เขาจะเป็นรูนะครับ อ่า คะนาหนึ่งนะครับ ก็จะมีจำนวนเยอะนะครับ ที่นางผมเพราะผมไม่ใช้ พวก ยาปราบศัตรูพืช ยาฆ่าหญ้าเลยนะครับ เพราะว่า นี่คือตัวชี้วัดว่าเราไม่ไม่ได้ใช้จริงครับไส้เดือนครับไส้เดือนเล็ก อ่าจิโป่มนะครับ มันก็จะขุดนะครับเป็นรูเมื่อเขาโตโตขึ้นครับ ถ้าขุดแบบ ติดกันไปหมดนะครับ ติดกันไปหมด มันก็จะเป็นรู ขนาดเล็กๆ แต่มันรวมกันมันก็ใหญ่ครับ อ่า มันก็ใหญ่นะครับ อ่า นี่ครับ ดูตัวอย่างนี้เห็นไหมครับ เมื่อใหญ่นะครับ อ่า เกิดเป็นหลุมนะครับ เมื่อฝนตกมาก็เกิดเป็นหลุม ใหญ่เข้าใหญ่เข้าเป็นหลุมครับ เวลาน้ำ อ่า ช่วงฝนตกแรงนะครับ น้ำก็จะเยอะ เมื่อน้ำเยอะนะครับ มันก็จะ เซาะเข้าไปทำให้คะนางเราขาดได้นะครับ ขาดได้ นี่คืออุปสรรคอย่างหนึ่งศัตรูพืชอีกหนึ่งศัตรูนาข้าวอีกหนึ่งที่เขาไม่ได้ทำลายข้าวครับ แต่ว่าถ้าน้ำ อ่าถ้าน้ำเยอะเกินนะครับ มันก็จะทำให้น้ำขาดนะครับ แล้วก็จะทำให้ข้าวเราเสียหายได้ นี่อีกตัวหนึ่งนะครับ ฝาก กดติดตามช่องเกษตรอีหลีนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้คน ทำคลิปด้วยนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ